พี่น้องคะ เราเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราอาเมนค่ะพี่น้อง และบางครั้งเราจะเจอปัญหาอะไรก็ตามในชีวิต ขอแค่เราเชื่อและวางใจในพระองค์ และพระองค์จะทรงอวยพรลูกที่รักและเชื่อในพระองค์ และพระองค์จะทรงทำการมหัศจรรย์ในชีวิตของเรา ขอให้พี่น้องร้องบทเพลงนี้ด้วยกัน จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจของเราเขาพึ่งพิง จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจของเราเขาพึ่งพิง มีความเชื่อสักนิดภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจกลายเป็นดี รวมความเชื่อร่วมใจ ร่วมกันใช้ฤทธิ์เดชจะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ ดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มารวมใจ เชื่อในพระเยซู จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจของเราเขาพึ่งพิง จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจของเราเขาพึ่งพิง มีความเชื่อสักนิดภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจกลายเป็นดี รวมความเชื่อร่วมใจ ร่วมกันใช้ฤทธิ์เดชจะได้เห็นถึงการอัศจรรย์
น้องเรายกมือขึ้นด้วยกัน ยกมือ
ดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้ว ที่ยากเกินไป มารวมใจเชื่อในพระเยซู
พี่น้องที่รัก บางครั้งเนี่ยเราต้องเต็มไปด้วยความเชื่อ บางครั้งเราต้อง ให้ชีวิตของเรานั้นยึดมั่นในพระเจ้า แล้วจะเชื่อว่าบางครั้งเมื่อเรามีความเจ็บป่วยมีความเหน็ดเหนื่อย และเรามีความล้มเหลวในบางสิ่งบางอย่างแต่เราต้องมั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเรา และเราต้องมั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงเทการรักษามาเหนือชีวิตของเรา เราต้องมั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงเติมเต็มสิ่งที่เราขาดอยู่นั้นรับการเติมเต็มโดยพระเจ้าของเราเอเมนไหมน้อง เราต้องเชื่อว่าพระเจ้าจะอยู่เคียงข้างเราเราต้องเชื่อว่าคนอื่นเขาหายได้คนอื่นเขาพระเจ้าทรงอวยพรได้และพระเจ้าก็ทรงอวยพรเราได้เช่นกันเอเมนไหมน้อง เราต้องมั่นใจในพระเจ้าวันนี้จะท้าชวนว่าเราต้องทูลขอกับพระเจ้าพี่น้องเราขอกับพระเจ้าด้วยกันดีไหมพี่น้องอธิษฐานอวยพรพวกเราเองอธิษฐานอวยพรคนในครอบครัวของเราอธิษฐานอวยพรเหนือกิจการงานของเราอธิษฐานอวยพรสุขภาพของเราให้แข็งแรงที่มาจากพระเจ้าอยากจะนับ1 ถึง 3เราเปล่งเสียงกับพระเจ้าด้วยกัน1 2 3เปล่งเสียงด้วยกันฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าขอการฟื้นฟูที่มาจากพระเจ้าเหนือคริสตจักรกาญจนพรขอการสัมผัสที่มาจากพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดที่จะเมตตาและทรงอวยพรแด่พี่น้องของข้าพระองค์ที่กำลังเปล่งเสียงอธิษฐานกับพระเจ้ากำลังทูลขอกับพระเจ้าขอการพลิกฟื้นที่มาจากพระเจ้าขอการอวยพรที่มาจากพระองค์ข้าแต่พระเจ้ามีหลายคนอาจจะย่ำแย่ในชีวิตมีหลายคนอาจจะมีความเจ็บป่วยมีหลายคนอาจจะมีความท้อใจเกิดขึ้นขอพระเจ้าทรงโปรดไปอยู่เคียงข้างเขาขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเขาขอพระเจ้าที่จะฉุดมือเขาขึ้นมาด้วยฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าเขาจะไม่เหมือนเดิมที่มาจากพระเจ้าเขาจะไม่เหมือนเดิมโอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าขอการฟื้นฟูที่มาจากพระเจ้าขอการแตะต้องที่มาจากพระองค์ขอการสัมผัสที่มาจากพระเจ้าพี่น้องของข้าพระองค์จะไม่เหมือนเดิมพระเจ้าขอการอวยพรที่มาจากพระเจ้าอวยพรเหนือคริสตจักรกาญจนพรที่จะเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นอวยพรเหนือกิจการงานของพี่น้องที่รับการอวยพรมากมายอวยพรลูกหลานทุกคนที่เขาจะอยู่ในทางของพระเจ้าและเติบโตขึ้นในพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาพระเจ้า ฮาเลลูยาพระเจ้า คนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ไม่มีเหลืออะไรแล้วไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มาร่วมใจเชื่อในพระเยซูดูคนนั้นที่เขาหายดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มาร่วมใจเชื่อในพระเยซู จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด
จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจของเราเฝ้าพึ่งพิง
จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด
จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจของเราเฝ้าพึ่งพิง
มีความเชื่อสักนิด
มีความเชื่อสักนิดภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจ กลายเป็นดี
เอเมนใช่แล้วพระเจ้า
รวมความเชื่อร่วมใจ รวมกันใช้ฤทธิ์เดชจะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ ดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มาร่วมใจ เชื่อในพระเยซูดูคนนั้นที่เขาหาย ดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรง
รักษา ตามพระสัญญา ที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้ว ที่ยากเกิ ไป
มาร่วมใจ
มาร่วมใจ
เชื่อใน
เชื่อในพระเยซูมาร่วมใจเชื่อในพระเยซู
พระเยซู มาร่วมใจเชื่อในพระเยซู
พี่น้องเราปรบมือขอบคุณพระเยซู